วิตบ้านบ้านเริ่มต้นใหม่ของมื้อนี้ที่หกโมงสิบนาทีนี่ยังพากันนอนอูดจูดอีจีดอยู่เลย
ปาน ทางนอนก็นอนไป เดี๋ยวทางนี้เตรียมตัวไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ก่อน
พอตั้งหม้อนึ่งข้าวไว้เรียบร้อยแล้วก็สิไปส่องเบิ่งควายเบิ่งหมูซะก่อนสมุนสุดที่รักสองตัวนี้ว่าแต่ได้ยินเสียงเฮาแล่นมาหยอกกันลัดหน้าเฮาโลดธรรมชาติอยู่นำทุ่งนำท่าอยู่นำไร่นำนาเป็นความธรรมดาที่โคตรพิเศษ
ลูก วิว มัน
พอมาฮอดคอกเฒ่าดอนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยฟ้าวพากันออกไปหากินแต่เช้าพวกนี้เป็นภาพที่ลุงเห็นทุกเช้าแล้วก็มีความสุขทุกเช้า
อยาก ภาพ
ต่อให้ยามมื้อเว็นมันสิร้อนแหน่ก็ตามจากเบิ่งควายเรียบร้อยแล้วก็สิเลยมาคอกหมูมาให้อาหารหมูซะก่อนจักหน่อยนี่ล่ะนาฬิกาปลุกประจำบ้านบางมื้อก็ปลุกตีห้าบางมื้อก็ปลุกตีห้าครึ่งหิวเพิ่นก็ฮ้องปลุกคนแต่เช้าเช้าซุมื้อ
เสร็จ นี่ บาง เพิ่น เสร็จ
จากให้อาหารหมูใหญ่ก็มาต่อที่ลูกหมูอีก ทางนี้ก็มีโตตื่นแหน่ก็บ่ทันได้ตื่นคือกันล่ะ นอนกันอูดจูดอีดจีดคือกันทางนี้ก็ได้ ช่วงเช้าเช้าพอเรียบร้อยจากงานฟาร์มแล้วสิกลับเข้าบ้านมาเตรียมส่ายข้าว
ลุงก็ ก็
สิเปิดหนังสือเสียง
เรื่องคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก
ไว้ฟังเพื่อปลุกพลังในตัวเจ้าของความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้ตัวเจ้าของเช้าเช้าเวลาสมองโล่งโล่งเราก็หาอิหยังดีดีใส่หัวเราไว้มื้อนั้นเบิดมื้อสิกลายเป็นเรื่องราวดีดีของเราเบิดมื้อ
เพิ่ม ยาม มื้อ